พาคุณผู้ชมมาติดตามสถานการณ์โควิด -19 ที่ประเทศโมร็อกโก ประเทศขนาดประชากร 35 ล้านคนกันบ้างนะคะ ต้องบอกว่าสถานการณ์การระบาดเนี่ยยังคงอยู่ในระดับต่ำอยู่ โดยนับตั้งแต่พบผู้ติดเชื้อรายแรกในประเทศก็มีการประกาศภาวะฉุกเฉินทันที พร้อมกันนี้สมเด็จพระราชาธิบดีโมฮัมเหม็ดที่ 6 ก็ได้วางกลยุทธ์ต่างๆ ทั้งในระดับประเทศแล้วก็ในระดับนานาชาติ เพื่อควบคุมการระบาดของโควิด -19 ค่ะ สมเด็จพระราชาธิบดีโมฮัมเหม็ดที่ 6 ทรงมีพระราชกระแสรับสั่งต่อรัฐบาล ให้มีการจัดตั้งกองทุนพิเศษขึ้น เพื่อจัดการกับปัญหาการระบาดของโควิด -19 แล้วก็นำเงินบางส่วนไปใช้ในการพัฒนาทางการแพทย์ ให้มีประสิทธิภาพและสามารถจัดการปัญหาได้ในช่วงเวลาที่มีโรคระบาดนะคะ พร้อมกันนี้โมร็อกโกก็มีการจัดตั้งกองทุนในการปฏิบัติการ 3 ด้านด้วยกันก็คือด้านการดูแลสุขภาพ มีการกันเงินไว้สำหรับใช้จ่ายด้านโครงสร้างพื้นฐานทางการแพทย์ ซึ่งสามารถนำออกมาใช้จ่ายได้ในยามฉุกเฉินด้วย ส่วนในด้านเศรษฐกิจกองทุนพิเศษนี้ก็จะไปรับมือกับผลกระทบทางเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 นั่นเองและในด้านสังคมกองทุนพิเศษนี้จะนำเงินบางส่วนไปช่วยเหลือกลุ่มคนด้อยโอกาสผ่านโครงการต่างๆค่ะ ในการนี้สมเด็จพระราชาธิบดีโมฮัมเหม็ดที่ 6 ทรงเป็นผู้บังคับบัญชาสูงสุดในกองทัพ ได้มีพระราชกระแสรับสั่งให้กองทัพเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมกับพลเรือน รวมไปถึงการส่งผู้เชี่ยวชาญด้านการจัดการภัยพิบัติเข้ามาทำงานร่วมกัน ในขณะที่ทั่วโลกกำลังประสบปัญหาการขาดแคลนหน้ากากอนามัยแต่ประเทศโมร็อกโกก็สามารถจัดการกับสิ่งจำเป็นนี้ได้นะคะ โดยการผลิตหน้ากากอนามัยได้อย่างเพียงพอกับประชากรทั่วประเทศ ซึ่งถือเป็นการพึ่งพาตนเองที่ประสบความสำเร็จในเวลาอันสั้นค่ะ นอกเหนือไปจากนั้นประเทศโมร็อกโกยังสามารถส่งออกหน้ากากอนามัย Made in Morocco ได้มากกว่า 20 ล้านชิ้นไปยังประเทศอื่นๆอีกด้วยค่ะ ซึ่งความสำเร็จในการจัดการกับปัญหาการระบาดของโควิด -19 ต้องขอบคุณนักวิศวกรชาวโมร็อกโกด้านการพัฒนาอุตสาหกรรมการบินที่เข้ามาช่วยผลิตเครื่องช่วยหายใจเทียมได้ด้วยตนเอง นอกจากนั้นก็ยังรวมไปถึงความสามารถในการผลิตอุปกรณ์ทางการแพทย์อื่นๆ จนทำให้สามารถแจกจ่ายไปทั่วประเทศได้นะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้อุปกรณ์ทางการแพทย์เหล่านี้ล้วนเป็นสินค้านำเข้า หลังจากเกิดเหตุการณ์โรคระบาดมาได้ 4 เดือน โมร็อกโกต้องถือว่ามียอดผู้ติดเชื้ออยู่ในระดับต่ำเมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆทั่วโลก และสินค้าที่เคยเป็นสินค้านำเข้าช่วงก่อนจะเกิดเหตุการณ์โควิด -19 บัดนี้โมร็อกโกสามารถผลิตเองได้แล้วนะคะ และก็ได้กลายเป็นอุตสาหกรรมของประเทศไปแล้วเช่นกัน และในระหว่างที่ทั่วโลกกำลังเผชิญกับการแก้ไขปัญหาโควิด -19 สมเด็จพระราชาธิบดีโมฮัมเหม็ดที่ 6 ทรงแสดงให้แอฟริกาเห็นอีกมุมหนึ่ง นอกเหนือไปจากการเห็นถึงความเห็นแก่ตัวของโลกหากแต่สมเด็จพระราชาธิบดีใช้ความจริงใจในการจัดการกับปัญหาในระดับนานาชาตินะคะ ซึ่งสมเด็จพระราชาธิบดีโมฮัมเหม็ดที่ 6 ทรงมีพระราชปฏิสันถานกับผู้นำประเทศในทวีปแอฟริกา ถึงการพัฒนาในเชิงกว้างเพื่อช่วยเหลือประเทศแอฟริกาอื่นๆที่กำลังประสบปัญหาในการจัดการกับการแพร่ระบาดของโควิด -19 นอกจากนี้ทรงประชุมทางไกลผ่านระบบวิดีโอกับนายอาลาซานวาตาราประธานาธิบดีของประเทศโกดิบัวและนายแมคคีซาวประธานาธิบดีของประเทศเซเนกัลเพื่อแบ่งปันประสบการณ์และแนวทางที่ได้จากการจัดการกับปัญหาการแพร่ระบาดของโควิด -19 พร้อมกันนี้โมร็อกโกยังได้ส่งหน้ากากอนามัยและอุปกรณ์ทางการแพทย์กว่า 8 ล้านชิ้นไปยังประเทศต่างๆในทวีปแอฟริกาและคณะกรรมาธิการสหภาพแอฟริกาอีกด้วยค่ะ แนวทางการจัดการกับสถานการณ์โรคระบาดภายใต้การนำของสมเด็จพระราชาธิบดีเป็นที่ยอมรับในการประชุมสหประชาชาติเมื่อกลางเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานะคะเพราะเชื่อว่าแนวทางดังกล่าวมีประสิทธิผลซึ่งได้รับการสนับสนุนจากกว่า 117 ประเทศสมาชิกจากหลากหลายกลุ่มด้วยกันซึ่งถือเป็นตัวแทนกว่า 90% ของสมาชิกสหประชาชาติอีกด้วยค่ะ เรื่องนี้ถือเป็นความสำเร็จทางการทูตนะคะและยังเป็นแนวทางการปฏิบัติการที่คำนึงถึงคุณค่าของความเป็นมนุษย์และหลักมนุษยธรรมซึ่งสมเด็จพระราชาธิบดีทรงยึดถือมาเป็นแนวทางในการปฏิบัติงานโดยตลอด ในทุกโครงการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริของพระองค์จะมีวิสัยทัศน์อันชาญฉลาดแฝงอยู่ดังจะเห็นได้จากการที่สมเด็จพระราชาธิบดีไปเสด็จร่วมงานพิธีเปิดโครงการบูรณาการสนับสนุนด้านการเงินให้กับองค์กรต่างๆค่ะโดยโครงการนี้นะคะมีจุดมุ่งหมายอย่างหนึ่งก็คือการทำให้ผู้ประกอบการรุ่นเยาว์และธุรกิจขนาดเล็กสามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้โดยการลดอัตราดอกเบี้ยไม่เกินร้อยละ 2.2 ในเขตเมืองและร้อยละ 1.75 ในเขตชนบท ในขณะเดียวกันมีการแต่งตั้งคณะกรรมการพิเศษเพื่อพัฒนาประเทศโมร็อกโกในรูปแบบใหม่ซึ่งประกอบไปด้วยผู้เชี่ยวชาญจากหลากหลายด้านจำนวน 35 คนด้วยกันความสำเร็จอีกด้านในการพัฒนาประเทศเพื่อความยั่งยืนในอนาคตก็คือโครงการ Green Generation 2020-2030 โดยมีการกำหนดกลยุทธ์ให้กับประชาชนกว่า 400,000 ครัวเรือนให้เข้าสู่ชุมชนชั้นกลางและสร้างงานมากกว่า 350,000 ตำแหน่งโครงการนี้มุ่งหวังที่จะเพิ่มมูลค่าการส่งออกให้เป็น 6.4 พันล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐและเพิ่มรายได้จากสินค้าการเกษตรภายในประเทศเป็น 26.5 พันล้านดอลลาร์สหรัฐระหว่างปี 2020 ถึงปี 2030 นะคะ ส่วนอีกหนึ่งโครงการที่จะสามารถช่วยในการพัฒนาก็คือการจัดให้มีน้ำประปาอย่างเพียงพอค่ะซึ่งสมเด็จพระราชาธิบดีโมฮัมเหม็ดที่ 6 ทรงสร้างแหล่งน้ำดื่มและการชลประทานระหว่างปี 2020 ถึง 2027 เพื่อให้มั่นใจได้ว่าชาวโมร็อกโกจะมีน้ำดื่มเพียงพอแม้ประเทศต้องเผชิญกับช่วงการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศซึ่งโมร็อกโกได้เปิดแผนโครงการนำน้ำทะเล มาผลิตเป็นน้ำดื่มใหญ่ที่สุดในแถบทะเลเมดิเตอร์เรเนียนและในทวีปแอฟริกาที่เมืองอากาเดียวิกฤตด้านสุขอนามัยนี้มีแนวโน้มที่จะยังคงอยู่ต่อไปในระยะหนึ่งและการดำเนินการต่างๆที่ได้จากการจัดการกันก็จะเป็นสิ่งที่ถูกวางให้เป็นรากฐานในอนาคตซึ่งจะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าประชาชนชาวโมร็อกโกให้ความร่วมมือและสนับสนุนโครงการในพระราชดำริต่างๆเป็นอย่างดีเสมอมาค่ะ